กลางป่าลึกที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้สูงตระหง่านและเสียงร้องของสัตว์ป่าในยามค่ำคืน ฝูงหมาป่ากลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่ภายใต้การนำของแม่หมาป่าอัลฟา นามว่าซินวา เธอเป็นหมาป่าที่แข็งแกร่ง ฉลาด และมีจิตใจเมตตา วันหนึ่งในขณะที่ฝูงหมาป่ากำลังล่าอาหาร ซินวาได้กลิ่นแปลกๆ ลอยมากับสายลม กลิ่นนั้นแตกต่างจากสัตว์ป่าทั่วไป มันเป็นกลิ่นของมนุษย์ ซินวาเดินตามกลิ่นไปจนพบกับร่างของทารกมนุษย์ตัวน้อยนอนอยู่ในตะกร้าหวาย ใกล้กับลำธารเล็กๆ เด็กน้อยร้องไห้เสียงดัง ผิวกายของเขาเย็นเฉียบ บ่งบอกว่าเขากำลังหิวและหวาดกลัว หมาป่าตัวอื่นมองด้วยความลังเล บางตัวแสดงความกังวล มันคือมนุษย์ ศัตรูของพวกเรา เราควรปล่อยมันไปให้เป็นไปตามโชคชะตา แต่ซินวากลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่แตกต่าง เธอมองดวงตาใสซื่อของทารกและรู้สึกถึงสายสัมพันธ์บางอย่าง เขายังเป็นเพียงลูกน้อย ซินวาพูดขึ้น เด็กที่ไร้เดียงสาไม่ควรต้องตาย เพราะความผิดของพวกผู้ใหญ่ ด้วยความเมตตา เธอจึงตัดสินใจนำเด็กคนนั้นกลับไปยังรังของตน ซินวาเลี้ยงเด็กน้อยราวกับลูกของตนเอง เธอให้เขาดื่มนมจากเต้า เช่นเดียวกับลูกหมาป่าตัวอื่นๆ เด็กน้อยเติบโตขึ้นท่ามกลางฝูงหมาป่า เขาเรียนรู้วิธีวิ่ง กระโจน และล่าสัตว์เหมือนหมาป่าทั่วไป ลูกหมาป่าบางตัวเริ่มยอมรับเขา ในขณะที่บางตัวกลับมองว่าเขาแตกต่าง เจ้ามันไม่ใช่พวกเรา หมาป่าหนุ่มบางตัวเคยพูดกับเขา แต่เด็กชายไม่เคยย่อท้อ เขาพยายามพิสูจน์ตัวเองว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของฝูง ซินวาสอนเขาทุกสิ่งที่หมาป่าควรรู้ เธอสอนให้เขาเข้าใจป่า เข้าใจการล่า และที่สำคัญที่สุดคือ เข้าใจถึงความสมดุลของธรรมชาติ เมื่อเขาเติบโตขึ้น เด็กชายเริ่มมีความสามารถเหนือหมาป่าตัวอื่นๆ เขามีไหวพริบของมนุษย์และพลังของหมาป่า ทำให้เขากลายเป็นนักล่าที่เก่งกาจ วันหนึ่งขณะที่เด็กชายออกล่าสัตว์ เขาได้พบกับกลุ่มมนุษย์เป็นครั้งแรก พวกเขาสวมเสื้อผ้าแปลกตาและถืออาวุธในมือ เด็กชายรู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่าง แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงอันตราย ชายคนหนึ่งตะโกนขึ้น นั่นมันเด็กมนุษย์ เขายังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่เด็กชายจะทันได้ตั้งตัว หนึ่งในกลุ่มมนุษย์ยิงธนูเข้ามาหมายจะทำร้ายเขา แต่ซินวาซึ่งแอบตามมาดูแลเขา กระโดดเข้าขวางไว้ ลูกศรพุ่งทะลุเข้าไปที่ไหล่ของเธอ ซินวากัดฟันอดทนและพาเด็กชายวิ่งหนีไป เมื่อพวกเขากลับถึงรัง ฝูงหมาป่าพากันล้อมซินวาด้วยความเป็นห่วง มนุษย์เป็นศัตรูของเราเสมอมา หมาป่าตัวหนึ่งกล่าว พวกเขาไม่เคยเปลี่ยนไป เด็กชายรู้สึกสับสน มนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับเขา แต่พวกเขากลับพยายามทำร้ายเขาและแม่หมาป่าผู้เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เล็ก หลังจากเหตุการณ์นั้นเด็กชายเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวตนของตนเอง วันหนึ่ง เขาเดินไปที่ลำธารและมองเงาของตนเองในน้ำ เขาไม่ใช่หมาป่าอย่างสมบูรณ์ แต่ก็ไม่ใช่มนุษย์อย่างเต็มตัว ในที่สุดเขาตัดสินใจว่าเขาจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองเผ่าพันธุ์ เขาเริ่มสอดแนมพวกมนุษย์ ศึกษาพวกเขาจากระยะไกล และพยายามเข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงหวาดกลัวหมาป่า ไม่นานนัก ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับหมาป่าก็เริ่มดีขึ้น เด็กชายใช้สติปัญญาของตนเองช่วยให้มนุษย์และหมาป่าเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบ และในวันหนึ่งที่แสงแดดอบอุ่นส่องลงมา เขาได้เอ่ยคำพูดที่ซินวารอคอยมานาน ข้าจะเป็นหมาป่าและมนุษย์ไปพร้อมกัน ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือ หนึ่ง ความเมตตาไม่มีพรมแดน ซินวาแสดงให้เห็นว่าแม้แต่หมาป่าซึ่งถูกมองว่าเป็นสัตว์ป่าดุร้าย ก็สามารถมีหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาได้ เธอไม่สนใจว่าเด็กมนุษย์จะเป็นใคร แต่สนใจเพียงว่าเขาเป็นเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ สอง ความแตกต่างไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว เด็กชายเติบโตขึ้นมาในฝูงหมาป่าและกลายเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขา แม้ว่าเขาจะแตกต่าง แต่เขาก็สามารถเรียนรู้และปรับตัวได้ สาม การอยู่ร่วมกันต้องอาศัยความเข้าใจ เด็กชายใช้ชีวิตทั้งในฐานะมนุษย์และหมาป่า จนในที่สุดเขาก็สามารถเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองเผ่าพันธุ์ได้ สี่ เราสามารถเลือกสิ่งที่เราเป็นได้ แม้ว่าเด็กชายจะเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่เขาเลือกที่จะเป็นทั้งหมาป่าและมนุษย์ เพราะเขาเรียนรู้ว่าตัวตนของคนเราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยกำเนิดเพียงอย่างเดียว แต่ถูกกำหนดด้วยการเลือกและการกระทำของเราเอง นี่คือนิยายที่สะท้อนถึงคุณค่าของความเมตตา การยอมรับความแตกต่าง และการใช้สติปัญญาในการสร้างสันติภาพ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ